ชายแดนไทยเมียนมาปะทะเดือด ทหารเมียนมาครับรบกับชนกลุ่มน้อยประชิดชายแดนไทยส่งผลให้ลูกปืนครกขนาด 81 ตกมากลางหมู่บ้านในพื้นที่ประเทศไทย คนไทยครับได้รับบาดเจ็บ 2 ราย เมื่อวานที่ผ่านมาครับผู้สื่อข่าวรายงานจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากว่าสถานการณ์ชายแดนไทยที่บ้านมีนระปานด้านตรงข้ามกับบ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้เกิดการสู้รบกันอย่างหนักตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมามีการใช้อาวุธปืนประจำกายอาวุธหนักสาดกระสุนไปมาใส่กันอย่างต่อเนื่องนานหลายชั่วโมงทั้งนี้ครับในช่วงเวลาประมาณ 11:50 น.กระสุนปืนคกขนาด 81 มิลลิเมตรถูกยิงข้ามฝั่งจากเมียนมามาตกที่ยังฝั่งไทยบริเวณจุดใกล้กับหน้าวัดมหาวงศ์ในพื้นที่หมู่ 9 ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากส่งผลให้คนไทยได้รับบาดเจ็บ 2 รายหนึ่งในนั้นอาการสาหัสคือนายสมจำปาอายุ 68 ปีชาวบ้านแม่โกนเกณฑ์ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากกระสะเก็ดระเบิดบริเวณท้องขณะเกิดเหตุครับนายสมเดินอยู่บริเวณบนถนนหน้าหมู่บ้านหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่หน่วยครับหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบราชมนุนแม่สอดประสานหน่วยรถกู้ชีพได้นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแม่สอด
ชาวบ้านหนีก่อนนะครับ
ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางทหารนะครับ เมื่อผมได้มาประชาสัมพันธ์นะครับ มันจะ สู้รบแบบรอบที่สองนะครับ ขอโทษรบเข้ามาทางในนะครับ ตอนนี้นะครับ
ระเบิดลงตรงนี้ครับ ระเบิดลงตรงนี้ครับ
นายซอไซมอนโตนายซอไซมอนโตเชิญพบแพทย์ด้านในห้องฉุกเฉินครับ เด็กชายพักวีเด็กชายพักวี
เกตฟ้านะ ที่เป็นซึ่งต้นเป็น เครื่องมือลูกระเบิดไม่ทราบขนาดนะครับเอาออกไปแบบปลายๆนี่ดีกว่า ครับ
ล่าสุดครับทางด้านพันเอกณรงค์ชัยเจริญชัยรองผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรครับได้สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจราชมนูนกองกำลังนเรศวรยิงกระสุนควันขอบ120เตือนไปยังฝั่งเมียนมาอีก4นัดพร้อมกับทำหนังสือประท้วงผ่านช่องทาง TBC ไปยังฝั่งเมียนมาเรื่องการระมัดระวังการใช้อาวุธเพื่อไม่ให้กระทบกับฝั่งไทยซึ่งก่อนหน้านี้ครับก็มีรายงานว่ากองทัพเมียนมาครับได้ทิ้งระเบิดใส่อาคาร669ปาร์คศูนย์กลางสแกมเมอร์ในเมืองเมียวดีประเทศเมียนมาซึ่งติดกับชายแดนไทยฝั่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก